สำหรับสาวเอเชียที่ดวงตาเล็ก 2 ชั้นหลบในนะคะ วันนี้พี่เคมีสไตล์การแต่งตาที่ทำให้ดวงตาดูเปรี้ยวเฉี่ยวในสไตล์ Diva Cateye ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็บำรุงผิวให้ชุ่มชื่นก่อนค่ะ ด้วยมอยเจอไรเซอร์นะคะ หลังจากนั้นก็เกลี่ยรองพื้นให้ทั่วหน้าค่ะ ปัดทับอีกครั้งหนึ่งด้วยแป้งเค้กผสมรองพื้นนะคะ เพื่อให้ผิวหน้านั้นดูนวลเนียนยิ่งขึ้นค่ะ เรามาเข้าสู่ขั้นตอนของการแต่งตาเลยค่ะ เริ่มแรกเราใช้เป็นอายไลเนอร์นะคะ จากปลายหางตาเฉียงขึ้นไปค่ะ แล้วก็ลากโครงจากเส้นปลายสุดนั้น ดึงโครงมายังกึ่งกลางตาค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้อายแชโดว์โทนสีทองนั้น แตะช่วงบริเวณหัวตาค่ะ สีส้มทองช่วงบริเวณกลางตาค่ะ คัดโครงกระบอกตาด้วยสีน้ำตาลค่ะ เหนือรอยพับชั้นตาเข้ามานะคะ หลังจากนั้นจะใช้สีน้ำตาลดำเน้นช่วงบริเวณหางตาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ระบายช่วงบริเวณขอบตาด้านล่าง ก็เน้นความคมเข้มให้กับรูปดวงตาด้วยดินสอสีดำทั้งขอบตาบนแล้วก็ขอบตาด้านล่างค่ะ ติดขนตาปลอมค่ะ ปัดมาสคาร่า หลังจากนั้นก็ใช้เป็นดินสอลากโครงเส้นคิ้ว เริ่มจากเส้นข้างล่างก่อนนะคะ ระบายด้านในอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ปัดเซตขนคิ้วให้ได้ตามรูปค่ะ หลังจากนั้นก็ปัด blush on ด้วยสีส้มพีชนี้นะคะ ส่วนลิปสติกก็เลือกใช้สีแดงเนื้อ matte เลยค่ะ เพียงเท่านี้สาวเอเชียก็สวยแบบ Diva Cateye แล้วค่ะ
BSC Expert White.